พี่เขาเนี่ยเหลือปลาเผาตัวใหญ่ๆนะเผาแบบร้อนๆเลยนะแล้วก็มีปลาเผาสมุนไพรด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยสดๆร้อนๆเลยมาเดี๋ยวเย็นอยู่ร้านพี่ยานี่แหละ คุณน้องยาวทานข้าวหรือยัง เนี่ยจะไปหาส่วนหมูมาสร้างเอื่อยตะวันเด้อ เราบ่สร้างดอกเอื่อยน้องเยาวเราใจดี นะ พี่น้องเยาวเราใจดีแล้วเป็นตาหักน้ำ ผู้ใดสร้างเอื่อยเอื่อยก็หักเด้ <laughs> เออ <laughs> อ๋อกินแล้วเหรอ
เลยไม่มีเวลาเลย
เหรอคะ เดี๋ยวก็พอดีแอดมาซื้อกับข้าวค่ะพี่คุณนงยาวแอดมาซื้อกับข้าว โอ้ยามสิคำบ่ได้หมู่เขามาหลายบ่เนี่ย นะคะพี่น้อง หำไปกินข้าวเด้อหำเด้อมันคำเหรอเด้อ มันเดือกเหรอเด้ออย่ามาซ่าเอื่อยเด้อเอื่อยกินข้าว2 ทุ่มบ่เด้อ <laughs> นะคะ อ่ะ อีก3 นาทีแล้วกันแล้วจะลงเซอร์ไพรส์นะคะ อ๋อ พรุ่งนี้ร้านแก้วบิวตี้เขาขายเครื่องสำอางราคาถูก <laughs> เออเนี่ยความงาม ไม่พลาดแน่ๆ
ค่ะ
<laughs> เออ
ร้อนๆนะคะ
ร้อนๆเลยค่ะเห็นไหมคะร้านพี่ยาร้อนๆมีตัวใหญ่ๆด้วยแบบไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก ปลาหมอยักษ์ด้วย สุดๆเลยนะคะ แซ่บว่าจะว่านะ สั่งไปว่าอะไรเห็นไหม พี่นงเยาไม่รู้จักคำว่าสั่งเห็นไหมดีใจยังเลยอย่าไปรู้เลยเป็นคุณนงเยาคำว่าสั่งอย่าไปรู้เลย <laughs> เออ อ่ะ นี่นะคะ <laughs> นี่เจอคุณนงเยาบอกว่าสั่งไปว่าอะไรเห็นไหม <laughs> เขาบอกว่าคนไหนชังไปว่าคนนั้นรักนะ <laughs> เออ คุณนงเยาต้องแปลกลับนะถ้าชังแปลว่าชอบนะเออ <laughs> นะคะ เนี่ยมาช่วยเจ๊พยาขายของอีก2 นาทีนะคะทุกคนอีก2 นาทีจะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกไลฟ์ทุกไลฟ์ด้วย นะคะก็เดินมาจนถึงร้านพยานะคะก็จะทำนี้เดี๋ยวจะเก็บไฮไลท์ให้ชม ก็ อยากซื้อก็เนี่ยปลาเผาเมี่ยงปลาเผา เผาแบบ ร้อนๆให้ชมกันเลย <laughs>
จะไปเลยค่ะ
คุณนงยาวเป็นคนชลบุรี อยู่ไกลกับหมูเด้งไหมคะคุณนงยาว นะคะอยู่ไกลกัน อ๋อค่ะ ขอบคุณคุณนงเยาวมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ วันนี้ได้อาหารจาก พี่ยาด้วยนะคะปลาดุกย่างร้อนๆตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ให้ รีวิวเป็นกำลังใจนะคะ <laughs> อ๋ออยู่ใกล้ตลาดหนองมน <coughs> ใกล้ตลาดหนองมน วันนี้หยุดงานใช่ไหมคะ ตอนพี่ตะวันไปถ่ายงานกฐินตอนเช้า ไม่เห็นคุณนงเยาว์ ข้าวหลาม อ๋อข้าวหลามน้องมน น้องมนข้าวหลามน้องมนนี่ชลบุรีเหรออ๋อ เพิ่งรู้นะนี่นึกว่าน้องมนเพชรบุรี นะ โอเคนะเดี๋ยวยังไงแอดมินจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขอเอาคลิปนี้ เป็นไฮไลท์นะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะทุกคนทุกท่านก็มาแวะร้านพี่ยานะคะพี่ยาปลาเผานะคะก็มีเมี่ยงปลาเผามีปลาเนี่ยเมี่ยงนะคะแล้วก็ไก่อบนะคะทุกคนปลาย่างปลาเผาของพี่ยานะคะอยู่ตรงข้ามโลตัสนะทุกคนเนาะอยู่ตรงข้ามโลตัสพี่ยาขายกี่โมงคะ
บ่าย 3ค่ะ
บ่าย 3ถึง4 ทุ่มนะคะทุกคนก็มาแวะซื้อกันได้เลยนะคะตรงนี้นะคะทุกคนนี่นะ หน้าตาแม่ค้ายิ้มอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็ย่างเผาให้เห็นกันเลยนะคะเกิดเสียงร้อนๆเตาเผานะเนี่ยควันขึ้นข้างบนเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ โอเค